โอ้โห จงไปเบรกนะเสียเมฆ โอ้ย โอ้ เอ้ยยังไม่บาดเสียวเว้ย
ตายยากเด้อ
นี่ยังไงวะ ฮะ
ตายยากเด้อ
ว่าผู้เดียวจมให้ปลายนะ
เออ นี่แหละอาการของคน เริ่มเปลี่ยนเป็นไล่ต่างเหลือไป
อันนี้เขาเรียกอาการยัง
ฮะ
อาการยังแบบนี้
อาการนี้โอ้เดี๋ยวนี้ว่าได้นี่อาการพอดีพอดี
เดี๋ยว
บรรยากาศกำลังไห้
เดี๋ยว
อย่างน้อยบ่ยันมืบอยู่บ่ฮู้ ก็บ่แน่บ่แน่ครับมี
เลี้ยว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 
คันได้สดร้อนๆ ใส่ใบใส่อย่างน้อยก็สิบ่ โอ้ย
เออ
บ่ซื่นอยู่ติ
เป็นไงเราเฮาไปเอารถขึ้นกันได้วันจะได้ขึ้นได้บ่
ฮะ บ่ได้มีปั๊มต้นอยู่ข้านแล้วลงใส่
อ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับ คลิปนี้ก็
มาเบิ่งสายเดียนและสายมืบ
ครับผม ติดตามชีวิตเสี่ยเมฆกันจาก อี พี นะครับผม มาจะมาขาดหน้าตมครับให้เสี่ยเมฆลงไปไล่ดินให้
ชีวิตเดียดดัด
จมนะครับ
ชีวิตเดียดดัด
<laughs> ซึ่งตอนนี้หกโมงที่เขาทุ่มหนึงแล้วนะครับผมยังบ่ทันได้มีรถผู้ใดมาดึงให้เลยติดต่อพ่อยังบ่ทันได้ได้ครับอยู่ในภูเพราะว่า
โอ้ย
อ่ามันบ่เคยมีคลื่นครับ
เพราะว่ามันมันบังท่านเขาระเบิดออกก่อนเขาสิเห็นกันสิพูดเลย
เออ ได้ปลามาใส่ก่อนนี่ได้ปลามาใส่ก็ไปใส่ใส่
เขาระเบิดไปนี่ฮะ เอา
หึ
นั่นดิ รถติดตัวมาเหยียบลงไปก็เอ้าป่าต้นนี้
เนี่ย
มีหัดป่าเนาะนะ โอ้ยบืนมาจังได๋ซั่นดิ
โอ้มีโซแนวปลาเลยเนาะ
เว้ยปลาคาบขวาง
เนี่ย
โอ้ย
มีของเพื่อนอีเลีย
หึ นั่นแหละ
<laughs> ปลาขับขวาง
มึงใหญ่ใบเด้อมึงบ่ยั่งเด้อเมียมึงถามหาเด้อมันแรง <laughs> เอาเท้าของเจ้าไปใส่มันนะเว้ยข่อยใบปลาตัวนึง คาบของข่อยไปใส่พูดติ <laughs> โอ้ย ยุ่งอีใดอีกเนาะสิว่าเด้
เออ
แห่งเรียน หาเรียนแต่เมียชาวบ้านอยู่นี่
เออ นี่
มักเมียเขา
อันนี้กับแกมมันบอลนี้กินกับเขา
หึ ไม่กับเขาต้มกับแก้มอะต้มไก่อันนี้กินกับเขา อ้าวทานเขาบ่เปลี่ยนไป
นี่ครับ อย่างไพ่กวางเล็กกวางน้อยไปนะครับ
เปลี่ยนแต่ไฟโอ้ยนี่ละ อย่าปิ้งสุกแห้งมันบ่แซ่บต้องปิ้งเพราะเฮิมๆมันหวาน
อืม กลุ่มอนามัยโลกเขาบอกว่าให้กินแบบสุกๆเข้าใจป่ะแต่มันจะเป็นขี้กระตือ
คันกินสุกก็สุกไปเลยดิบก็ดิบไปเลย
เออ
เอออันนี้กิน
เห็นมาเฮิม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 อีหยัง
เอากินเฮิมแหม เอาเขากินสุกกินดิบไปแล้วก็กินเฮิมตัว
เออ
ปิ้งปลาหวานไม่เคยเห็นติโควิด เขาย่าน
เออ
กินแบบผู้จังอนามัยเขาเว้ยเดี๋ยวอยู่หาตาหมออยู่เห็นบ่
อืม
กินทุสุขภาพถูกสุขภาพไร
เออ
มันซุ่มกินเนี่ยดีดีดอนๆบ่เห็นตายแม่มจักเทีย ซุ่มกินดีๆตายก่อนซุ่มกินนั่นชี้ได้นั่นน่ะ
เออ
สารพิษอยู่นั่นเบิด
อืมสสสรุปว่า
มันต้องมีโปรตีนมีหยังเนี่ยต้องเกลี่ยขี้ดินเกลี่ยขี้ดอนไปน้ำเนี่ยมันก็ค่อย
เออ สรุปว่ากินสุกนี่บ่ดีแม่นบ่
นี่ แมนสุกไอก็บ่ดี ดิบไรก็บ่ดีกินน้ำเฮิม
<laughs> เอาครับผมฟังไว้เด้อครับพี่น้องเด้อ
นี่แล้ว เออกินน้ำเฮิม
เออแสดงว่าที่ผมเรียนมาศึกษามานี่มันมันมันบ่ถูกต้องเนาะ
อีตายไว้
อืม
เออเห็นบ่ได้จุดฟูตุ้มๆอยู่นั่นกินสั้นแล้ว
<laughs> โอ้แสดงว่าเฮาเฮาเฮาต้องเรียนรู้กันใหม่นะครับผมเพราะว่าสิ่งที่เฮา
นี่ เอาซุมือมันมันแปลกไปแต่โควิดก็มาแต่ไสมันก็ว่าไปหยัง
เรียนรู้มามันเป็น อืมแบบผิด
เออแต่โควิดก็มาแต่ไส
ๆอืมมันมานำหยัง
จักเหลียวนั่นแหละอันนี้ก็มึงเห็นบ่ต้องกินต่อต้าน อันนี้ก็มาจากไสว่าบัดนี้ เฮิมๆนี่ โอ้ยคนเฮาก็เฮ็ดกินไปที่ทั่วเดือนแหละ
อืม
แต่เราของเฮ็ดไม่กิน
อืม
กินไป
โอ้ปลาสดดีเนาะเสี่ยเมฆเนาะ
หึ
มากมายหลายปลาว่ามีฮอดปลารส
นี่คือแนวป่าคำได้เอาหมด
อืมให้กินนำแหน่เด้อ ปลารสแหม
ย่านไปค้ำเมียเขาอีกอยู่นี่
<laughs>
ติดต่อเมียฝรั่งก็บ่ได้นี่โอ้ยเว้าทายไงอุบาทอย่าบ่เล่นน้ำไผว่า
เล่นของสูงแท้
เมื่อนั้นเอื้อนว่าเมื่อนั้นเอื้อนกูเขาเฮียนอยู่บ่เล่นน้ำไผว่าเล่นน้ำกูเสยเนาะเอา
เออ เออ
บัดนั้นกูโทรไปเมื่อคืนเอาบ่เล่นน้ำไผบัดว่าเอาเมื่อคืนเมื่อก่อนคือไปเล่นน้ำได้อยู่
อืม
มื้อนั้นนะ มื้อนี้บ่ไหวมื้อนี้เมีย
อืม <laughs>
โอ้ยอิหยังกูบ่เข้าใจ ตัวว่าเขาสิหนีจากกูแล้วแล้ว
เออ
โอ้ยมองไปเรียนมาเฮียนใหญ่กันเด้ล่ะ
เฮ้ย
เออ
มือไป
บ่ เฮ้ยบ่เป็นคนง่ายปานนั้น
เพิ่นนะ
ทำบ่เกียส่งกูก่อนกูบ่เอา
<laughs> โอ้ดีไม่เหตุผลแต่ว่า
เอ้าเอากูมักสิล่ะแม่ง
เออ
มัก
เอา
เฮ็ดก่อนแต่ผู้ใดไปเฮ็ดเขาก่อนมันเสียศักดิ์ศรี
อืมเอาอันนั้นมันสิได้
โอ้มันต้องมีวีซ่ามันก็ต้องมีวีซ่า
มืบกันจักเที่ยติ เด้
เออ
สิไปให้แต่ท่าเขาอยู่นั่นก็บ่แม่นแหล้วสิมี
เฮ้ยแม่นละสูของกูนี่ผู้หญิงแก่ก่อน
เด้อ
<laughs>
เดี๋ยวเปิดแฟลชไอ้เสี่ยเมฆกันจักหน่อยครับ
เฮ้ย
เพราะว่า บรรยากาศมันเริ่มค่ำแล้วนะครับผม เดี๋ยวเบิ่งเสี่ยเมฆเฮาสิมาย่าง
ว่าแล้วเดี๋ยวไฟโคมมามื้อนี้กูสิได้กลับคำว่ะ
อ่า ปลาไอ้เนี่ย ปลาออดลอดแอดแลนเล่าเนี่ย จะย่างสู่พี่น้องกินครับ กินข้าวแลงนำกันครับผม
มาก็เกียร์แล้ว
อืม
ง่วงก็เกียร์แล้ว ยังคนบัดนี้ โอ้ย
จะว่าเห็นได้ดีกับรถเฮาไอ้พิจารณาเบิ่งเด้อ
นั่งเบิ่งตัว
<laughs>
<laughs> เฮ็ดจั่งใด
ปล่อยปล่อยปล่อยมันแห้งมันกามยามใดพุ่นแม่นบ่
กินข้าวอิ่มพุ่นแล้ว
อื
มันหลับก็จอดแม่ไว้นี่ละนอน
ม เด้อ โอ้
จั่งใดเขาก็บ่มาลักไปได้ดอกแต่เฮายังมีภาษามาเอาขึ้นมาได้อยู่
ย อืม แต่แต่ยังแต่เฮายังบ่มีปัญญาเอาขึ้นอยู่เด้
เออ เกียกตุ่มว่ามันคนหน่อย
เบิ่งเสี่ยเมฆครับ เพิ่นเป็น
โอ้ยน้องเฮ้ย
เอ่อใช้ใช้ชีวิตเรียบง่ายครับ
มันใส่มันเป็นสิ้นเลย
นี่ ในการหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับ เพิ่นกินปลาเป็นอาหารหลักนะครับผม กับอาหารเม็ด
แม่ก็ต้องกินเว้ยเราก็กินเม็ดก่อน ซิมเม็ดก่อนแล้วค่อยไปให้ปลา
เออ
เออ ว่ามันปลาไปพ่อปลากินบ่
อืม อืม ข้าวแลงนี่บ่ต้องแม่นบ่
หึ ว่าไป มันจังซั่น
อ่ะ ในคลิปนี้
เขาเรียกกับสันธรรมดา
ติดตามชีวิตเสี่ยเมฆเอาบ่ใส่เกลือเนี่ยเป็นบ้าดิมันก็จืดตัว
อ๋อ มึงแม่งน้ำปลา
ใส่แล้วติน้ำปลา
อ๋อสุกแล้วค่อยไปใส่ก็ได้ตัว ขานยางเนาะ
โอ้
คนหลายๆใส่ตะกัวไปแม่มึง
ยมันนัว <laughs> มันนัวกว่ากันเสี่ยเมฆ
กูเลยเฮ็ดปลาอยู่แค่นี้มึงสิไปเด้
เอ้ย
เออยังก็หนีเด้อกู
วันน่ะ
โอ้ยแต่ว่ารถว่าสั่น เฮ็ดทำท่าบ่ติดก็ มันแล้วกูบ่อยากออกแห้งหลายกูเมียมากกู
เพื่อนน่ะ
ถ้าโดนก็ใส่กูขับอีกคือเก่า
<laughs>
จับพ่อใบพ่อเกี่ยวดอกไอ้ใส่กูก็ต้องใส่สมองไว้
คำคุยหลายอย่างเด้นี่แหมมวยลีลา
เขาต้องให้ผู้นึงเมียอันนึง
เออ
ให้กูติดติดติดแล้วมึงขับบ่บัดนี้
อืมเอา
ใบรอบเดียวปล่อยกู
ขับแล้วเนาะ
ขับรอบเดียวปล่อยกู
เฮ้ยแม่นแล้วไอ้วางยางฮอนอยู่บอกมาขับบ่มาขับเนาะอีแตกเนาะสตาร์ทบ่ติดซ้ำ
จำได้กับเบิดมาเม็ดมันนี่ที่เคยแจก
<laughs> แต่หมุนอีแตกอีเซียนวะ
เออ
โอ้โห
โอ้ยส่วนมันอันนั้นตายกู
เปลี่ยงพลังงานเลยเจ้า
ต้องเทียบไปก็มึงซื้อกับเบิดเม็ดนึง
เอ้ ย ตอนนี้บรรยากาศตอนนี้รถเสี่ยเมฆยังคาอยู่นะครับผมแต่ว่าเฮ็ดโตซิ่วแห้ง
บ่แม่นคันบ่เฮ็ดจังซี่ก็บ่ได้กินต้มไก่เข้าใจบ่
เออ
อืม
เออมันสิแล้วตะเว้นแม่นบ่
ว่าเออ
มันสิได้กลับบ้านตะเว้น
แม่น
โอ
ไข่ก็บ่ปรุงซั่นแหล้ว
้ ขอท่าด้วยเนาะเสี่ยเมฆเนาะ
ไข่ไข่บ่ปรุงจังซี่แหล้ว
อืม
มันต้องปรุงไข่จักหน่อยกูบอกมึงแล้วว่าไปซื้อมา
อืม
มึงก็บ่เชื่อกู ปรุงไข่ปึ๊บมันสินิ่มมันสิแบบ
จ้ะ
หลอดลง
มือ สิบหกสิบหกแปดเอาวะ
บ่บ่สาวขาวกูบ่เอา บ่บ่สันทัดคันเราขาวบ่เกินสองโบก
เดี๋ยว
แม่นมันกินแล้วมัน เดือดเทินแห้งกูฟ้าวเนาะกู ย่านบ่ทันไปทันโควิดนำเขาซั่นเด้ บ่แม่นขี้หนีโควิดซั่นเด้
เออ
เขาเจ้าว่าพากันย้านเนาะนั่งซูรูซีรีตั้งบุญ
มันเรียนอะไรติ
เออนั่งตั้งบุญคุณอยู่กูก็ขี่ไปแต่กูย้านโควิดเนาะ
<laughs>
บ่ฮู้ว่าพากันตั้งบุญคุณแล้วก็บ่ประกาศแม่นเนี่ยกูไปขึ้นอ้อยมาเพื่อที่จะรู้จักแม่นน่ะ
เรียนพาบ้านแห้งว่าซั่นว่ะ
จอดกินน้ำบ้านหลังใดกันมีแต่อันผู้เฒ่านั่งกูย่านเขาว่าไปปนเฮียนเขา
<laughs>
หิวน้ำแห้งกูขี้แม่นต้องคนอยากน้ำ
ยืนพื้นหลายปานใดมื้อนั้นแล่น
เขากูบ่กินเลยเขาจะมีน้ำกิน
ฮะ
ฮะ
ยืนพื้นหลายแล่นปานใดรถไถแล่นพาบ้าน
โอ้ย เรียนนี่บ่หลายครึ่งครึ่งนึง
เครื่องหนึ่ง
เออ
เครื่องหนึ่งของเกียร์ให้
เครื่องนึงเออ
แต่ว่าเสียงมันแห้ง
บ่แม่นแล้ว เครื่องโอ้บ่แม่นแม่น แต่ลดลงมานิดนึงเกือบจำ
เออ
ส่งต่อเลยเด็กหน่อยเด็กหน่อยอันร้านกับร้านอีหลอเสียก็โดดเขามาหารอรอรถ แจ้อ้อยกูโอ้ยเรียนน้ำขังรถอันสลีกูเยียนแห้งเนาะ
อืม
พระเจ้าห้องน่าไว้แต่แม่นห้องเราเหยียบต่อแล้วกู เหยียบหนี้เนาะจะไปจอดที่ยังเกิดมันเลียนเขาได้รอรถกู
<laughs>
มันยังเหยียบหนี สามมือบอกกับพระเจ้าแม่มนี่
ขาดหอนหัวจ่ายข้าวมันบ่เป็นคนดังไปเลย
ไปใส่ฟันเทศ แม่น
อืม
เฮ็ดหยังต้องเฮ็ดให้แบบ
อืม
คนรู้จัก
เออ สุดยอดเลยว่ะ
ที่จะลึกเดี๋ยวนี้ยังบอกว่าจะเศร้า
<laughs>
เว้าซื่อเลือด
นี่แหละครับผมครับพี่น้องครับสำหรับเสี่ยเมฆสายาเมฆเกียร์ให้นะครับผม ก็มาจากดีแหละ
เขานี่เมฆมาบินมึงเข้าใจบ่ว่ากูเมามาจักมาแม่งใส่เมาหวย
มาวันไหนพ่อเมาเด้อ
เออ กูเลยเงิน สิกินมาน่าจะบ่ได้กินเหล้าสิเลย
อืม
เงินมาเมา เมามา
แล่นแล่นแล่นรถแห้งๆเคยมีปัญหากับผู้ใดปะ เสี่ยเมฆ
บ่
เนี่ย
เคยมีนี่มีแต่เขายัน
เด้อได้ก็อัน ไอ ไอเหตุการณ์อยู่ลานน้ำพองนะเพิ่นคือล่ำลือคักแน่แท้
ไม่บดีข้างดีข้างมันแล้วบดีกูตำแล้วกู มันมาแล้วมันมาแล้วแล้ว
รถได้หวางคันจำกี่ปมเนี่ย
เออรถใหญ่เลียนหนีลูกกูแล้ว
เด้อ
บดีมันตำแล้วบางทีนั่นแหละ
<laughs> คือโหดร้ายท่ารุ่นครับพระเจ้าเนี่ย
แต่อ้อยมันเตรียมกูโดดฮอตตะสั่งมันได้กู
เด้อ
เออ
ยกล้อขึ้นเลยเตียงวันหนึ่งพระเจ้าว่า
บ่แล้วโดดข้ามไปเลยรถไถลอยเลยเหรอ ลอยเต็มเนาะลัดคิวกูเนาะ
เออ <laughs> แต่เมียน
บัดนี้รถสุดท้ายมันเป็นรถ
เออ
พ่วงคันสุดท้ายพอดี ว่าเจ้าคิวได้ไหมยังขึ้นมั่วแท้ไหม
เออ
กูทางไว้แล้วกูค่ากินเราเนาะกิน
อืม
เขากินเราอยู่นั่นน่ะกูเลยเดี๋ยวเห็นกระบอกเอื้อนกระบอกประกาศแม่นเสมียน
เออ พ่อใหญ่นั่นอยู่บน
กูก็ใจให้ต่อเดียวไปกูจะไปลงเนาะใครไม่ลงกับมืออื่นผลแล้วได้ลงอ่ะ
เออ อืม เออช่วงปีนั้นรถมันอังเนาะเสียเมฆเนาะพ่อใหญ่นั่นบ่แม่นนาเวอร์เลยเด้พ่อใหญ่นั่น
ไม่ อืม นอนสองคืนเนาะ มากูไปปาดหนาอยู่อันบองเคียนที่ยกไว้แล้วหยุดอยู่นะกูวางทีละ
<laughs>
เศร้า เอาเฮ็ดแม่ไว้คิ้วกูวางทีละ มึงตายบ่บ่ประกาศกูวางทีละกูขี่รถโดดตะซังเลย
เออ
แม่งกันข้างๆเคียงข้างนี่สิกูลงเลย แต่แม่ที่เป็นได้แล้ว
อืม คือคนมักบูเนาะ
นี่เราเขาเอิ้นกูโดดตะซัง
<laughs>
ดีข้างมันบางทีมันต่ำอย่างเดียวเลยนี่ล่ะเพราะงั้นสิยกไล่ลงรถเลยบ่ต้องยกอย่างพี่เฮ็ดมาอย่างคิ้วกูวางทีละ
โอ้เสียเมฆนี่
เอ้ย
คือเป็น
ลงมาแล้วกูไปนั่งกินเหล้าต่อไปแล้ว
อ่า
เดี๋ยวหน้ากูแม่นมีปัญหาเขามาเคลียร์
บื้ย
เคลียร์อย่าง มาเคลียร์ก็เคลียร์ต่อรัดคิวกูนะเฮ็ดไปให้แตกอย่างคือบ่รัดกันมันลืมผืนรถ
อืม ระดับเสียเมฆเนาะ แต่ว่าก็ทานมาได้แม่นบ่
เออ
อืม
ได้ไปมื้อรุ่นนี่ดีข้างมันพุ่นเนาะ
เออ
พอดีมันต่ำได้บางนี่มันน่ะ
เอออย่าไปอยู่ใกล้มันเตี้ย อืมได้ยินเสียงรถเข้าไปหน้าร้านนี่ก็ไอ้เงียบกิ๊บแล้วมันบ่
รู้จักไหม สองล้านนี่กูคุ้ม
เด้อ
เอราวัณ
บื้
เอารถจอยไรบ่มีคนอ่ะลงได้เอากูขี่มาหาทุ่มเนาะ
ย เออ
คันนั้นไปปูแมคโครลูกยกได้ เอารถคนหลายๆอันยินมึงกู กูลงแล้วกูไอ้จอมลุก ลุก อยู่ไผแล้วนี่ลุกด้วยยกเขาด้วย
เออ
ลุกมายกไอ้บอกอันนั้นลุกขึ้นไปขึ้นอ้อย
เออ
มีข้องให้ใส่สลิง ลุกขึ้นไปยกให้กูขั้นเดียวกูก็ไปนอนซึ่งมันอ้าปากคอไว้อยู่หกเจ็ดขั้นหรือสิบร้อยหกร้อย
<laughs> เฮ้
กูไปโคว่าได้
ย
ไปโคมายกให้แต่ว่ากูมาหาทุ่มไปนั่งกูเขามาสามทุ่มเขาไปได้ยกเขาไปลงกูได้ลงเนาะมาหาทุ่มเนาะ
อืม เออ โอ้ เสี่ยเมฆนี่บารมี
แล้วกูเข้าไปฮอดเตี้ยนเลย
บารมีกว้างไกลเนาะ
กูได้บอกปุ๊บต้องลุก
เออคันบ่รู้ก็เห็นเลยน้ำสาดแล้วเด้
เอ้าไม่รู้ก็ที่รุ่นก็ ยิงเขียวใช้แดดเลยเหรอ
<laughs>
ยิงเขียวใช้แดดเลย บ่หุ่นเราก็มีบอกคำนี้แหละ
บ่
คอยังกูบ่หันเรากูว่า
แสดงว่าผู้ใดนี่มันบ่งเบ่งมันนำบ่ได้เลยอันมา
ไอ้ขอเรากูก็เอาให้
เออ
ซุ่มล้างอ้อยกันกูใส่สกปรกไปใส่น้ำไปนี่ มึงขอให้แตกยังนั่นละน้ำ <laughs> นั่นละอาดมาค่าเราวางอย่างเงี้ยมาปาก
อืม อืม
เขาจ้างมาขึ้นอ้อยไปไหนมาตรวจสอบไว้กูวางที่ไหน
อืม
แต่ใส่ยังไปแล้วกู
อืม
เลียนไปย่ามย่อยยุทธสั่งโจกโจกโจกแล้ว
<laughs>
<laughs> ขึ้นน้ำเลียนเลยกู
โอ้ระดับเสี่ยเมฆครับพี่น้องครับ
ใบไม่ต้องตัด
เออ
นั่นแหละกูบอกสร้างปั๊มไว้
โอ้ เวลากะใกล้สิเบิดแล้วครับพี่น้อง
อ๋อแต่ปีนั้นดีเด้
ซึ่ง เมมผมสิเต็มเนาะเหลืออีกสิบวิครับเดี๋ยวถ้ามันตัดกะ
ใบบ่ตัดเลยกูสร้างลูกน้องกู
อ่า พอกันมือใหม่นะครับเด้อ
ยัง ยังเว้น ยังเว้นบ่ตัดตัดยังมันขึ้นไว้
อืมบอกว่าคลิปผมนี่สิตัด <laughs>
อ๋อมึงก็ตัดก็ตัดแต่ปีนั้นกูบ่ตัดไว้ยังเว้นกูตัดยังมันขึ้น
ไปครับผมครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
I'm walking alone, the streets are empty.